ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับพาพี่พาน้องมากินตำบักหุ่งลงทะเลพี่น้องเลย เป็นกุ้งลอบเตอร์ใหญ่ ตัวใหญ่แห้งครับมึง ส่ำกำปั้นเลยได้มาสี่โตครับมื้อนี้เคยกินบ่ระเบิด
กันบ่เคย
เทื่อแรกครับ
พอดำ
<laughs> บ่เคยกินคือกันเอาแซ่บๆลองเบิ่งครับใส่กับตำบักหุ่งแล้วก็มีข้าวเหนียวมาอยู่พร้อมเอาเลยระเบิดลงมือเลยครับปอกเปลือกเลย
ปอกเป็นบ่ล่ะ กันเอาตัวหน่อยเด้อ
เออพอดำก็ชอบตัวน้อยกันเลย
เป็นหยัง อยากกินบ่เบิดเนาะ
ลองเบิงลองเบิงแซ่บส่ำใด
อุ้ยเปลือกแข็งเนาะ
อืม เปลือกหาเนาะ
อือหือ
อืม เป็นตะวันจุยๆเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆน้ำพอดำครับ
อืม
อือหือ แนวบ่เคยกินก็ได้กินวันนี้ กุ้งลอบเตอร์ใหญ่ป๊อด เนื้อขาวซัวเลยว่ะ
อืม
โถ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  ใส่กับตำบักหุ่ง ลองเบิ่งแล้วแหล้วมื้อนี้
อุ้ย
ที่แรกน้องว่ายว่าสิมากินน้ำครับพอดีระเบ้อเลยโรงเรียนพอดีพี่น้อง ได้มากินกับระเบ้อ เอาแซ่บๆฝากตอนพี่น้อง
เดี๋ยว
เอฟซีสู้คู่สู้คน
จะชิมก่อน อืม
เป็นไงรสชาติ อธิบายบอกพี่น้องเข้าไป
มัน
มัน
มันคือกุ้งบ้านเฮา
มันคือกุ้งบ้านเฮาเอาครับพี่น้องผู้บ่เคยกินก็บ่ต้องไปซื้อเลยครับมันคือกุ้งบ้านเฮานี่แหละ <laughs> ระเบ้อว่า เอาพอดำซีมนะแม่
อุ๊ย
อืม
มันขว้างบ่
เสียดายครับมันแพง <laughs> นี่ โอ้ย จิ้มน้ำปลาแดกพี่น้อง นัวๆครับตำบักหุ่ง สูตรฝีมือพ่อดำตำเองพี่น้อง มามาเด้อพี่น้องเด้อ
ปอกยากกว่ากุ้งธรรมดาเนาะ
อืม
อืม กันก็ได้แหละ
หวาน
กินความใดเกินหมดอะอุ้ย ตัวใหญ่กว่า เบื้อง อุ้ยซ้ำเลย อืม
อืม ตำแบบบานๆครับตำธรรมดาพี่น้อง
อื
แต่ความแสบบ่ธรรมดา แสบสุดๆเลย
ยากสุดก็คือ ปอกเปลือกมัน เพิ่มว่าคือกันปะ
อืม หวานเนาะ เสียเดียวครับ <laughs> ตำบักหุ่งเงือกเป็ดในจังหน่อย <laughs> สูตรพ่อดำตำเอง อืม
อืม ตัวหนึ่งได้กินสองสามคำนี่คุ้มมาก
อืม บอกได้เลยว่าแซ่บ
แต่บ่บอกไผ
แบบบ่ต้องบอกใครเลย ตำบักหุ่งเนี่ยแซ่บป่ะ
จะ
แบบบ่บอกใคร
พระดำหนึ่งเองบ่ปู
มัน อืม เหลือผดเลย เอา จัดไปครับ
อืม
พุละสองตัวเลยครับวันนี้ ปั่นกันเลย
ผู้ละสี่ตัวประมาณบ่
พุละสอง อืม หวานจ่วยๆ
อืม
ปอด
อุ้ยกันฮัก
เนื้อแบบฉ่ำๆเลยครับ ลอบเตอร์ใหญ่พี่น้อง ใส่กับตำบักหุ่งเข้าท่ากันครับ
ตัวนี้เปลือกหนากว่าตัวเก่า
ได้เลยปะ
ได้นี่
บ่แม่นอื่นหรอก คันแก้บ่ได้เดี๋ยวพ่อดำสิกิน
ฮะ
คันแก้บ่ได้เดี๋ยวพ่อดำแก้กิน
ก็บ่หายได้
บ่อายเนาะ <laughs> เอาแซ่บๆเหมือนกันครับ ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ยกินกุ้งลอบเตอร์ใหญ่
อืม
ถือมารอบก่อนให้น้องวุ้นกับน้องว่ายกินครับ รอบนี้พ่อดำขอลองเบิ่งครับ แต่ว่าตำบักหุ่งเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย จวดครับ ตำใส่บักพริกบ้าน ตำบ่จวดมันก็บ่แซ่บพี่น้อง เสียงฟ้าฮ้องหมดเลยเบ้อ
อืม
โอ้อยู่คนนี่มีขี้แล้ว ขี้มาก่อน <laughs>
ตัวสมีมีผี
สุพอแม่นดอกยานี่สิแย่ๆเนาะโอ้ย บ่ได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เบิ่งคือกันเลย
เหมือนกัน แนวบ่เคยกินเนาะ ลืมพาหลัง โอ้พี่ เอา แซ่บๆจวดๆนะครับ อืมพาดังกัน
คำนี้เลย
อู้เฮ็ดคำใหญ่แท้น่ะป๊าดแซ่บบ่ครับ <laughs> ขออย่าล้างมือเด้อพี่น้องเด้อ จังสิกินแซ่บ ตำบักหุ่งก็แซ่บยับเข้ามาครับอืม อืมสิตักว่าสิบ่ใส่บักพริก ตักไป <laughs> พี่จะบักพริก
ข้าวเดียวเบิด นี่ของแสบข้าวเดียวเบิด
อืม ปกติ ตำบักหุ่งบ่ต้องสดครับยุบนี่มันสิแซ่บกว่ากันนะ อืม เอาดำลืมคัก ปกติว่าสิตำใส่บักขามหน่อยพี่น้องจังแซ่บ ลืม ใส่มะขามมันสิส้มนัวเข้ากัน อันนี้ส้มบักนาวส้มมะเขือเขือครับ
มีแนวแก้มแล้วเบิดแล้ว
หืม ให้บอกระเบิดกินเบิดเนาะ หืม กินข้าวกับตำบักหุ่งเบิดแล้วกันนะ
เขานำนะเบิดนำ สดคำใหญ่โพด
เผ็ดบ่ เอาบ่อ่ะพอทำให้
อ้าวได้
จัดให้ระเบิดครับ เดี๋ยวประดำใส่ทั้งตำบักหุ่งเองเต้าพี่น้อง
กุ้งลอปเตอร์
เอาเลย จัดไปครับ
นี่
เพชรพี่น้อง <laughs> บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ แซ่บๆครับ อืม หมกหุ่งกะกรอบ กุ้งกะหวานสุดเท่านั้นพี่น้องมื้อนี้ให้เป็นเมนูครับตำบักหุ่งลงทะเล <laughs> บ่ได้ลงให้หน้าเลยพี่น้องลงทะเล โอ้ขากะลีเรือฟดแล้วพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเอาได้ครับมันจวด ถ้ามันบ่จวด มันก็สิบ่แซ่บเนาะครับเนาะ เอาฝากพี่ตอนน้องครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเป็นกำลังอกแรงใจให้พ่อดำกับน้องระเบิดด้วยครับเด้อ เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งคู่มือครับทาง YouTube พี่น้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเด้อ อิ่มปะ หืม
อืม
ฝากน้ำครับพี่น้องท่านใดครับสนใจว่าสิเป็นอาหารปลาตามฤดูกาลไข่ลูกเป็ดน้องงัวน้องควายครับมีจัดส่งให้พี่ให้น้องเขาครับ สำหรับวันนี้ครับ ลำลาพี่ลำลาน้องเขาไว้เพียงส่ำนี้ขอให้พี่น้องเขามีแต่ความสุขความเจริญครับ อืม คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมาปรารถนาครับลำลำเรื่อยๆถูกหวยและเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ